ในมาเที่ยวทะเลครับผมเอ็นนี่หันหน้ามาหน่อยเอ็นนี่เอ็นนี่มาเที่ยวทะเลทะเลเฮ้ยเดี๋ยวหอยบาดมือนะลูกการในี่นมาเที่ยวทะเลครับผม ทะเลอีสานนะครับถ้าใครไม่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับสงการทะเลอีสานโอ้อันนี้อันนี้หอยเอออันนี้หอยเอาไปผัดจ่าย้าปล่อยไปเลย,นะปยไป,ยปอยหอย พากันมาจากส่งของแล้วก็พาลูกมาดูจับลูกนะเฮ้ยแม่เอาไปทำไมล่ะเอาไปตัดนี่้เล่นน้ำทะเลไหมเดี๋ยวสงการค่อยมาคุนมองพุนมี่มงนั่งเออเขาเอิญมาอย่างแม่แม่ เพินมาแพร่แปเป็นบ่เออแพร่แพร่แพ่นั่งร้านอาหารแม่ครับผมไปนั่งพักคอนยอนใจสงการนี่คนหลายครับผมตอนนี้เพ็่นกำลังเอ่ปรับทุพิทัศน์ไปเนาะบึงเกืออำเ,เภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าใครอยากมาท่องเที่ยวนะครับทะเลอีสานโอ้เอาไปทำไมล่ะ โอ้ยมันกินได้หรือเปล่าได้รู้เปียกมันเต็มเลยไม่เอาหรอกแม่ไม่เอาหรอกลูกปล่อยเออปล่อยปล่อยนอ้องเขาวดจะเอากต้ายหเอ้อยเี้ยบห้อยปลา้ห้ยหวานบ่นี่นี่ นี่นี่เขาอยากไปทะเลก็เลยพามาดูทะเลอีสานครับผมไปไปไปทะเลตัวใหญ่นีเห็นไหมนี่นี่ได้ ทำเป็นอันนั้นเหรอโมบาย,บายอะขึ้นล้างล้างตีน<ม>ปดเป็นตรงหละไม่ล้างตีนหรอแม่ย<ม>โอ้ยล้างก็เลยนะ่ะสงการคนคนน่าจะเยอะครับน้ำเสียใช่<ม><ม>ไหมโอ้น้ำน้ำผุดนี่แหละ น้ำออกบอกเออหนูไม่ต้องจับข้านี่นี่แบะมาเหรียญซื้อเด้เอ,อพ่นอกเป็นอยากเห็นทะเลไ,ไปไปวิ่งออกกํลังกายลูกเอออ๋อ,อ,น,อน่นเอาไปหาหอยนี่นก็บิ่งออกกําลังกาย ตอนนี้ข้าเจ้าบรท่านมีของขายแล้วนี่จะแพ้เป็นวะแม่ถ้าอยากนั่งกินร้านอาหารกับมีบริการครับผมนี่เดี๋ยวตกนะลูกโอ้โหบันยากาศนี่อากาศอากาศเย็นดีครับผมก็เป็ดเป่ก็มีชาวะมงหาปลาอยู่นะครับ พอไปคายติมอันนี้มัน,น,ม,นมันมีถนนไปทั้งพุ่นอยู่แต่ว่าน้ำม,มันถ่วมอย่เนี่ยแ่นแทน,นี้เราแตงน้ำลงเรียบ

ถึงทะเลแล้วเราก็กลับถึงทะเลแล้วเราก็กลับบ้าน <Hello. S 1> เดี๋ยวสงการค่อยมาในนี้สงการมีเรือเรือกล้วยด้วย <c oughs> ฮะสงการพนไหลสงการมีเรือกล้วยมีเจสกีมีคนมาเอ่อเล่นน้ำมีคนมีเล่นมันเล่นห่วงยางอะไรสนุกสนานเลยเนะี่ย แต่ก่อนสมัยตอนไหนเป็นเด็กๆนะอู้ยตั้งแต่นู้นนะโอ้โหจ้าได้ตังค์ได้ตังค์ไหนเนี่ยเอาตังค์มาจาไหเอาตังค์มาจากไหนรถเอามาจากตังค์อยู่ในรถไงโอ้ตังค์นีู้้เพ้นอยู่อ่ะตังค์แม่โอ้ตังค์แม่ก็เลยมาเล่นเลยเหรอชอบไหมมาทะเลชอบเดี๋ยวไปซื้อชุดว่ายน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวสงการค่อยมาเล่นเนาะซื้อชูชิก่อนซื้อชูชิไหนซื้อชูชีต Two Piece Two Piece ไม่ใช่ซูชิซื้อห่วงยางที่ชุดแม่น้ำหนูไปไหนที่มันใส่่บ้านเนาะ่ยวบ้านไม่ได้เอามาเดี๋ยวคุณพ่อซื้อห่วงยางให้อยู่ห่วงยางอยู่บ้านก็มีเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวสงการค่อยมาเล่นเนาะไปกินข้าวก่อนเออไปกินข้าวก่อนโอเคสวัสดีค่ะไปละไปกัน Let's go Let's go ไปกันพาพใช้คลิปตรงนี้จ้า